บาร์เซโลนา ประเทศสเปน ในค่ำคืนนี้มันอาจจะดูเหมือนกับวันวันหนึ่งที่แสนจะธรรมดา แต่แล้วท่ามกลางผู้คนที่เดินไปเดินมานั้นกลับเกิดสิ่งที่ไม่อาจคาดฝันขึ้นมาได้ มันได้เวลาแล้ว เวลา ที่พวกเจ้าจะได้พบกับฝันร้าย จงวิ่งหนีเข้าไป วิ่งหนีกันเข้าไป ช่วยด้วย พวกเราต้องการความช่วยเหลือ หนูหมายถึงหนูชอบอาหารเช้าฟรีนะครับพ่อ แต่นี่มันเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น พ่อขอโทษ พ่อแค่ตื่นเต้น และพ่ออยากจะบอกกับลูกต่อหน้า โอเค พ่อจะขอเคที่แต่งงาน โอ้ ลูก ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยใช่ไหม ไม่ หนู ตื่นเต้นจริงๆค่ะ พ่อ ฟังนะ พอรู้ว่าลูกกับเคที่ไม่ค่อยถูกกัน แง่แหละ แต่เคที่น่ารักมาก และพ่อก็รักเคที่ หนูต้องให้โอกาสเคที่จริงๆนะคิมมี่ ลูกไม่อยากให้พ่อมีความสุขเหรอ ใช่ แน่นอนว่าใช่ พูดถึงความสุข ลูกลองมองดูสิว่าใครมา ทอมมี่ พ่ออย่า เฮ้ ทอมมี่ ไม่คิดเลยว่าจะเจอเธอที่นี่ ที่นี่ทำเมนูไข่ได้เยี่ยมไปเลยใช่ไหม ผมแค่มาหาซื้อสมูทตี้ดื่มนะฮะ ทำไมเธอไม่มานั่งกับเราล่ะ ฉันเลี้ยงเอง พ่อ โอ้ ไม่เป็นไรครับ คุณฮาร์ด ผม มีงานที่ต้องดูแลในตอนเช้านี่แหละ แหมน่ารักจังเลย พวกเธอสองคนมีลิงโทนนาฬิกาเหมือนกันซะด้วยนะ ไม่เป็นไรนะไอ้หนู เราได้เธอแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว เธอปลอดภัยแล้วนะ แม่ ลูกตื่นแล้ว ครับ ผมจะไปวิ่งกับที่นี่ โอ้ว้าว งั้นดูเหมือนว่าเรื่องการออกกำลังกายนี่จะเป็นสิ่งที่ลูกหันมาสนใจจริงๆแล้วสินะ ใช่ ดังนั้น ต้องวิ่งแล้ว โอเค แต่ระวังด้วยนะ และส่งข้อความมาหาแม่ด้วย แม่อยากรู้ว่าลูกที่ไหน จำไว้นะ ส่งข้อความมาหาแม่ด้วย <laughs> เธอก็แค่เป็นห่วงนายแค่นั้นเอง ฉันหมายถึงลองคิดในมุมเธอดูนะ นายหายไปตั้ง4วันหลังจากถูกโจมตีด้วยดราก้อนซอสยักษ์ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายยังอยู่หรือตาย ฉันแน่ใจว่าทุกครั้งที่เธอดูคลิปวิดีโอที่มีพวกนักดับเพลิง ช่วยนายและทอมมี่ขึ้นมา เธอยินดีมาก และเธอรักนายมากบิลลี่ ไม่ต่างจากพ่อแม่ของเราทั้งหมด เธอไม่รู้ว่านายและทอมมี่ teleport ไปอยู่ใต้ซากตึกนั่นเพื่อให้ถูกค้นพบ สำหรับเธอนั่นคือเรื่องจริง และมันน่ากลัวมากที่เธอติดอยู่ตรงนั้นตั้ง4วัน เฮ้อ ผมรู้ และผมรู้สึกเสียใจจริงๆสำหรับสิ่งที่พวกเขาต้องเจอในช่วงเวลาที่ผ่านมา และผมหวังว่าพวกเขาจะรู้สึกผ่อนคลายลงได้หลังจากนี้ เพราะพวกเขาดูกังวลมากจริงๆเลยนะ บาร์เซโลนา ระหว่างที่สัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่ากอสลอตกำลังอาละวาดอยู่นั้นเจสันและแซกก็ teleport มาถึง Power Ranger ว้าว พวกแกตัวจริงดูดีกว่าในสื่ออีกนะ แต่ก่อนที่จะสู้กันนั้นกองเสริมของฝั่งเรนเจอร์ก็มาถึง เกิดอะไรขึ้น พวกเขาบอกว่ามันเริ่มต้นจากการเป็นมนุษย์ แต่ทันใดนั้นมันก็กลายเป็นไอเนี่ย แต่นี่เป็นเพียงหนึ่งในสองเท่านั้น อีกตัวอยู่ที่ไหน อัลฟาที่อยู่ที่ command center ก็แจ้งนะโตลอนโต พยานที่นั่นพูดเรื่องเดียวกันสัตว์ประหลาดเริ่มต้นจากการเป็นมนุษย์ แต่แล้วก็เปลี่ยนไปต่อหน้าทุกคน เจสันจึงแบ่งทีมออกเป็น2ทีม ทอมมี่ คิม ทีนี่ เราเข้าใจแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตาม และพวกเขาก็ teleport ไปยังโตลอนโตในทันทีเมื่อทีมของทอมมี่ teleport มาถึงโตลอนโต แต่ในพริบตานั้น ทีมของพวกเขาก็ถูกเล่นงานในทันที ทุกคนมองหารอบๆ Power Ranger เขาบอกข้าว่าแกอาจจะโผล่มาที่นี่ ให้เขาว่าโหลแสดงให้แกเห็นว่าพลังที่แท้จริงนั้นเป็นยังไง ตัวอะไรเนี่ย ผลงานของฟินเซอร์ส่วนใหญ่จะเป็นการเอาของสองอย่างมาผสมกัน แต่ตัวนี้ ดูเหมือนจะเป็นครึ่งสล็อตกันอะไรสักอย่างนี่แหละ มาเถอะ แสดงให้กอสล็อตเห็นว่าพวกแกนั้นทำอะไรได้บ้าง แล้วกอสล็อตก็โยนซากรถยนต์ใส่พวกเรนเจอร์หมอบลง มันเป็นแค่ฉันหรือเปล่า ที่รู้สึกว่าพวกเรา ช้า มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก ผมคิดว่า เจ้านั้นทำให้ความเร็วของเราลดลง แน่นอน นี่เป็นความสามารถเฉพาะของกอสล็อตเท่านั้น ดิ้นไม่หลุด นี่มันเหมือนกับตังเมเลย แน่นอน และถ้าแกหนีไม่ได้ แกก็หลบไม่พ้น แล้วกอสล็อตก็พุ่งเข้าเล่นงานพวกเรนเจอร์ จนกระเด็นไปคนละทาง หลังจากนั้นกอสล็อตก็คว้าเอาซากรถอีกคันที่เหลือโยนใส่ฝูงชนที่อยู่รอบๆโดยทันที ไม่ต้องห่วงคนธรรมดาข้าไม่ลืมพวกแกหรอก ช่วยด้วย โตลอนโตเขาว่าหลอดเหรอ เอาไว้นี่ไปอุดปากซะหน่อยสิ แล้วคิมเบอร์รี่ก็ยิงธนูใส่คาวลอด ลูกธนูพลังงานกา แล้วคาวลอดก็สามารถปัดลูกธนูออกไปได้ ต้องดีกว่านี้ เมื่อได้จังหวะทอมมี่ก็พุ่งเข้าไปสู้กับคาวลอดในทันที โอ้ดวลตัวต่อตัวข้าชอบมาก มาเลย แล้วคาวลอดก็ฟาดกรงเล็บใส่อกทอม กา เจสันใช้โอกาสที่กอสล็อตหันหลังพุ่งเข้าไปโจมตีมันแต่ก็ไม่ได้เป็นผล ไม่ช้าเกินไป มาชี้ปลายแหลมนี่ ไปในที่ทางที่ปลอดภัยกันเถอะ แล้วกอสล็อตก็โยนเจสันที่ถือดาบไว้พุ่งตรงไปอย่างแซก ไม่นะ ทันใดนั้นเองบิลลี่ก็ยิงปืนเลเซอร์ใส่แซกจนกระเด็นออกไปพ้นจากรัศมีของทิศทางดาบไปได้ โทษทีโทษที ต้องผลักนายออกไปจากทางน่ะ ไม่เป็นไร ยัง ช้า อยู่ ต้องหาวิธี ฉันว่าฉันมีไอเดีย บ้าๆว่ะ ว่าไป คิม บอกฉันเมื่อคาวโหลด กำลังชาร์จพลังงานอีกครั้ง ฉันคิดว่าเรากำลังจะได้เจอเร็วๆนี่แหละ มันกำลังชาร์จพลังงานเต็มที่เพื่อยิงอีกรอบ ฉันคิดว่ามันพยายามจะทำลายที่นี่ เมื่อแซกได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เยี่ยม แล้วแซกก็ teleport ตัวเองไปอยู่หลังของกอสล็อต และ teleport ตัวของเขาเองไปพร้อมกับมัน อะไร นี่แกจะทำอะไร เมื่อชาร์จพลังเสร็จคาวอลอดก็ยิงพลังงานใส่พวกคิมเบอร์รี่ แต่แล้วแซกก็ teleport ตัวของเขาและเจ้ากอสลอตมาอยู่ทางหน้า และผลักมันเข้าไปรับพลังงานนั้นเต็มๆ ไม่ มันไม่ควรจะออกมาแบบนี้ ขอโทษนะ แต่นายก็รู้นะว่าที่ถึงเวลาพูดประโยคเด็ดแล้ว ก่อนที่พวกเรนเจอร์จะใช้พลังสามัคคีชุมนุมในการเอาชนะคาวอลอดได้สำเร็จ มีอีกเท่าไหร่ที่อยู่ข้างนอก โอ้ อันที่จริงข้าก็ไม่แน่ใจนักข้าสร้างไปเยอะเลย ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี่ แล้วพวกมันทั้งหมดอยู่ที่ไหน โอ้ แน่นอนว่าทั่วโลก กระจายไปทุกที่ที่ใจปรารถนาจะไป คุณต้องมีวิธีติดตามพวกมัน คุณรู้ว่าตอนไหนที่พวกมันจะเปลี่ยนร่าง แน่นอนข้าไม่รู้ ถ้าข้ารู้ที่อยู่ของพวกมันทั้งหมด และรู้เวลาที่มันจะแปลงร่าง ข้าก็สามารถควบคุมได้ แต่นี่เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันเป็นการสุ่มเสี่ยง ความกระหน มันคือ ศิลปะ สิ่งนี้ไม่ใช่ศิลปะฟินเซอร์ นั่นขึ้นอยู่กับแต่ละคน ข้าว่าศิลปะเป็นเรื่องที่ แปลกประหลาด ตามที่แต่ละคนจะมองไม่เหมือนกัน ไม่ต้องห่วง เจ้ามีโอกาสอีกเยอะเลยในการมองโดยตัวของเจ้าเอง วันนี้มันก็แค่เริ่มต้น โอเค งั้นมีทางเลือกอะไรบ้าง อีกนานแค่ไหนที่ซอดอนจะกลับมา เราใกล้เข้ามากแล้ว แต่กระบวนการเชื่อมต่อนั้นมีปัญหาที่ไม่คาดคิด อาจต้องใช้เวลาอีกหลายวัน บิลลี่ มีวิธีที่จะติดตามพวกมันไหม ฉันหมายถึงเราจะมองหาทั่วโลกได้ยังไง อัลฟากับผมกำลังพูดถึงสิ่งนั้นอยู่ เราจะสามารถตรวจจับพวกมันได้เมื่อพวกมันแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด แต่ก่อนหน้านั้นคำตอบสั้นๆเลยก็คือ เรายังไม่รู้ว่าจะหามันได้ยังไง ฉันคิดว่าเราทั้งคู่รู้จักใครสักคนที่สามารถช่วยได้ ไม่ เราจะไม่ดึงคนธรรมดาเข้ามาเกี่ยวข้อง เราต้องหาวิธีอื่น ทันใดนั้นเองก็เกิดสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น นั่นคือ สัญญาณเตือนว่ามีอะไรเข้ามาใกล้ มันคืออะไร พรรคพวก เดี๋ยวจะต้องไม่เชื่อแน่ๆเลย โอ้ ในลูกแก้วนั้นฉายภาพบุคคลที่ไม่ควรจะปรากฏอยู่หน้า command center ขึ้นมาได้ เราไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้แล้ว เปิดประตู มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเรื่องเร่งด่วนนะ ฉันต้องการคุยกับซอดอน ทั้งเรื่องการปรากฏตัวขึ้นที่นี่ และการที่เธอนั้นรู้จักซอดอนนั้นทำให้พวกเรนเจอร์ประหลาดใจเป็นอย่างมาก คุณทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ได้ แต่แล้วก็เป็นอัลฟาที่เริ่มทักทายเกรซก่อน สวัสดีเกรซ อัลฟา นานแล้วนะ ใช่ เพื่อตอบคำถามของพวกเธอ ฉันรู้เกี่ยวกับซอดอนด้วยเหตุผลที่ง่ายมาก และนั่นก็คือเหตุผลที่พวกเธอทั้งหมดต้องฟังฉัน แล้วมันคืออะไรอ่ะ ฉันเคยเป็นเรดเรนเจอร์มาก่อน
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.